อ่ากันแดดที่ดีเป็นกันแดดอันดับหนึ่งของเอเชียให้กับทุกคน อะไรนะครับ พิเศษยังไงเหรอครับก็เอ่อมันก็จะมีหลาย product ให้ทุกคนได้เลือกครับอย่างที่ผมใช้ก็คือ ครับ ครับผม Anessa Glow Milk นะครับเป็นตัวที่ รับจบแบบว่าไม่ว่า activity คุณจะเป็นยังไงก็ รับจบได้หมดมันหกชั่วโมงซึมไวผู้ชายก็เป็นนานๆผู้หญิงก็ยิ่งสบายเรียกว่ายิ่ง
แดดเมืองไทยร้อนๆอย่างนี้แรงแรงอย่างนี้ไหวไหม
อะไรนะครับ
แดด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 
สู้ไหวไหมสบายมากครับ
เหมาะสำหรับแดดเมืองไทยเหรอ
ครับผมเหมาะมาก
เอส เอฟ เอส เอฟ เท่าไหร่ครับของคุณ
ครับ เอฟ ครับ พี เอ บวกสี่บวกครับ ยาวไป
วันนี้ เอฟ ซี มาขอบ แม่แม่มาให้กำลังใจเยอะมากเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับวันนี้ก็ มาคนเดียว
เหงาเหรอเหงาเหรอลูก
ครับ ก็ไม่ครับเพราะว่าแฟนๆมาให้กำลังใจ
แต่ว่านางยังอยู่ในใจอยู่แล้วป่ะคะ
อ๋อไปงานอื่นแหละ
ปัจจัยก็อยากให้เขามาด้วย
มามาก็ดีจะได้มาช่วยพูดคุยเพราะเราก็พูดไม่เก่งเหมือนกัน
เอาปกติเวลาออกงานคนเดียวรู้สึกยังไงสกายปกติเออมีงานที่ด้วยกัน กัน
ก็ช่วยเสริมกันพูดครับก็กลายเป็น introvert สองคนที่พยายามจะช่วยกันพูด
งานคุณกลายเป็น งานนี้ตอนนี้คล่องแล้วนะคะ
งานนี้เหรอครับ
ไม่
คู่เราคู่เรา
เราส่งมันได้ยัง
เริ่มเริ่มคล่องแล้วครับพยายามจะคล่องอยู่ครับต่อให้สังขารจะไม่อำนวยก็ตาม
อ่ะฝากฝาก
เป็น
อางานที่เรา
จริง
ฝากงาน
ครับผมก็ฝากงานอ่าจริงงานคือชิเซโดนะครับพิซซ่าครับผมแต่ว่าวันนี้ผมมา น้ำของวาเนซ่าครับผมก็ทุกคนก็สามารถมาซื้อได้นะครับยิ่งถ้าซื้อวันนี้มันจะยังสามารถใช้ไอ้ตัว e-receipt ได้มันก็สามารถซื้อได้ด้วย
การชีวิตช่วงนี้ยังปังไม่หยุดเลย
ยังไงอะถ้ามันถูกจริงมันต้องถูกหวยแล้วแหละ
เรายังติดใจเรื่องนี้อยู่เหรอ
ไม่ได้เจ็บใจแต่ถ้าเป็นเราได้ก็ดี
ปกติเคยถูกมาไม่หวยอะถามจริง
ไม่ค่อยได้ซื้อเลยครับ ลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่ไม่ใช่ เคยจริงๆเคยซื้อแค่ครั้งสองครั้งตอนช่วงที่ ถ่ายหนังนะครับ หนังปฏิบัติการกู้หวย ตอนนั้นเล่นเกี่ยวกับลอตเตอรี่พอดีก็เลยแบบว่าลองซื้อครั้งสองครั้งแผงลอยป้าข้างหน้า ถูกกิน ไม่เคยได้กับเขาเลย หลังจากหลังจากนี้นะครับ
ไม่ไม่ก่อนหน้านี้
ที่ผ่านมา ก็จริงๆเชื่อวิทยาศาสตร์ครับยังยืนยันคำเดิมอยู่แต่ว่าก็ไป ไปมูมาบ้างก็ไปกับงานนี้นั่นแหละครับงานที่เชียงใหม่
ไปถูกได้แดงกันเหรอ
ไม่
ก็ส่วนใหญ่ก็ขอเรื่องงานอยู่แล้วครับแบบว่า งานสำเร็จผลงานที่ทำด้วยกันแล้วมันแบบว่า คนชอบ ก็ รอติดตาม อี พี อี พี ถัดไปครับ
เรารู้สึกไงกับภาพที่มองว่าตอนนี้ขาขึ้นของเราที่แบบเออปังมากดีดีขึ้นตลอดเวลา
ก็ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตแล้วกันเพราะว่าก็เพิ่งผ่านเบญจเพสมายี่สิบห้า นี่ก็เพิ่งเข้ายี่สิบหก ก็เหมือนเราผ่านแบบว่าอุปสรรคหลายๆอย่างมาแล้วครับก็ พยายามจะเต็มที่กับผลงานเราก็แบบ ไม่ได้แบบลอยตัวเราก็แบบว่ามีสติในการใช้ชีวิตแล้วก็ พยายามจะคงความเป็นตัวเองอยู่ครับตอนนี้ความเป็นตัวของตัวเอง
ตั้งรับทันไหมลูกกับกระแสที่เข้ามาที่แบบว่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ย
คือ เหมือนที่ผ่านๆมาเราก็มีแบบขึ้นๆลงๆอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติ ชีวิตในวงการบันเทิงเนาะแต่ว่ารอบนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่า เหมือนเป็น adventure บทใหม่นะที่ที่ที่เราก็ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนซึ่งก็ผมว่าก็เป็น step ที่มันแบบว่าท้าทายกับชีวิตเราเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราไม่ ไม่เคยทำมาก่อนแล้วเราก็ต้องพยายาม เรียนรู้สิ่งต่างๆจาก คนที่เขาเคยผ่านมา
คือบอกว่ามันไปอาจจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อแบบว่า ดี มากขึ้นจะได้มีความหลักความใหม่ ความรักรอเรา
ก็จริงๆก็เป็นอีกหนึ่งส่วนด้วยครับก็ดีครับว่ามันก็ เป็นประสบการณ์ใหม่ที่มันหลากหลายมากขึ้นแล้วก็น่าจะสามารถทำให้เรา adapt ใช้กับชีวิตในการทำงานเราได้มากขึ้น
การอย่างมีการ partner ในการทำงานด้วยกันมันรู้สึก safe safe zone มากขึ้นไหม
ก็ safe นะครับเพราะผมอะเป็นคนที่ไม่ได้มั่นใจในตัวเองอยู่แล้วอะ การที่แบบว่ามีเพื่อนมาคอย cheer up มาคอยแบบ ให้คำปรึกษาอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีผมว่า สองหัวมันก็ดีกว่าหัวเดียวอะเนาะมันก็พยายามช่วยคิดทำให้งานออกมาในแบบว่า best version ที่สุดเพราะว่าแนวทางในการใช้ชีวิตแนวทางในการทำงานของพวกเราสองคนก็มีความคล้ายกันค่อนข้างมาก
ที่บอกว่าเราเป็นคิด แต่แต่บอกคิดเอง
ก็ไม่ได้
ทำให้เราไปไปด้วยกันได้
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นแบบเราไม่ได้แบบลิขิตเองขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ ต้องมีคำว่าโชคชะตามาด้วยแล้วกัน เพราะว่าการที่แบบว่า เราจะได้แบบมาเล่นซีรีส์ด้วยกันมันแบบว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่แบบว่าจะโคจรมาเจอกัน ก็ต้องขอบคุณปัจจัยหลายๆอย่างทั้งผู้ใหญ่ทั้งพี่ พี่ๆผู้กำกับทีมงานทุกคนนะครับที่ทำให้ พวกเราได้มาเจอกันแล้วก็ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ออกมา สู่สายตาประชาชนได้
หลายคนมองเรื่องงานต่อไปเลยนะว่างานจะเป็นยังไงจะเป็นซีรีส์วายเลยไหมหรือว่าจะเป็นแนวมิตรภาพเหมือนเดิม
มิตรภาพแน่นอนครับ
แต่จะเป็นวายไหม
มิตรภาพครับ มิตรภาพ
มิตรภาพแบบไหนก่อน
อะไรนะมิตรภาพจริงๆมิตรภาพจริงๆแบบโอ้โห Friend to friend
เออเป็นเฟรนแล้วในเป็น สถานะเดิม
ครับ เพื่อนกันตลอดไป
เป็นกันตลอดไป
ก็ถามพี่ได้เลยว่าอยากออกกำลังกายอะไรที่อยากให้ทำให้มากขึ้นอยากให้แบบเที่ยวมากขึ้นแต่ ได้เป็นตัวอย่างกับเราด้วย
ได้เลยครับพี่แจ็คกี้แจ็คกี้ขอให้ถูกหวยได้ของผม
แต่ว่าเรา เพราะอะไร
ก็เหมือนพอมันมีเอ่อ TikTok เข้ามาใช่ไหมมันก็ได้เห็นคนนู้นคนนี้ทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเอออยากลองทำบ้างมันก็ดูแบบสนุกดี คือที่ผ่านมาก็ก็ก็ทำได้แหละแต่แค่ขี้เกียจไม่อยากทำอะไร
แต่ตอนแต่ตอนแต่ตอนนี้ไงเอา
แต่ตอนนี้อยากทำแล้ว
moment นี้มันมาตอนไหน feel นี้มันมาตอนไหนที่มันเอ้ยอยากทำ
คือแบบมันเป็นความรู้สึกโดยแบบว่ามันพูดไม่ได้แบบมันอยากทำมันก็อยากทำแต่ถ้าต่อให้ใครมาบังคับให้ทำอย่างเงี้ยเราก็คงไม่ทำก็เป็นความรู้สึกของตัวเองก็ อยากจะแบบว่าเอ่อ หาอะไรมาให้แฟนแฟนคลับได้เห็นหน้าเราด้วยอย่างเงี้ยเพราะเขาก็แบบ เห็นเขาบ่นคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามจะ สร้างคอนเทนต์อะไรมาให้
อะไรที่จะออน อะไรไม่ทำ
ไม่ช็อตไม่ช็อตมันก็เป็นตัวของตัวเอง
อ่า
ใช่แต่เราก็เนี่ยพยายามทำอะไรทุกอย่างโดยที่แบบ based on ความเป็นตัวของเราเอง ก็ไม่อยากให้แบบ เอ่อกระแสอะไรมาเปลี่ยนเราได้เราก็อยากเป็นตัวของเรา TikTok มากเลยอะแบบชีวิตเปลี่ยนอะแบบสมัยก่อนถ่ายแค่ภาพนิ่ง
เออ
ตอนนี้ต้องถ่ายวิดีโออะแล้ววิดีโอมันแบบมากกว่าภาพนิ่งอะเนาะมันต้อง
จริงจริงจริง
เออมี edit มี lip sync มีเต้นอะไรเงี้ย คือชีวิตยากเหมือนกันเนาะยุค สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ สี่จุดศูนย์
<laughs>
เต้นเนี่ยก็ถ้าถ้าฝึกบ่อยๆก็ยังพอได้แต่ส่วนใหญ่คือแบบจะ take เดียวอ่ะ แบบเปิดโทรศัพท์ข้างๆแล้วก็เต้นตาม มันก็เลยจะ delay นิดนึง
พูดถึงเรื่องเต้นมันจะมีมันจะมีไวรัลหนึ่งเรื่องเต้นที่เต้นกับพี่นิว
อ๋อพี่นินิว
คือ
ใช่ครับ
เหลือหลายคนบอกว่าเป็นไวรัลมาก
ครับ
ว่า ตอนนี้เรา อ่าร่างกายเรามันสมานไปหรือยัง
สมาน เป็นแผลอย่างเงี้ยสมานกันแล้ว ก็โอเคแหละก็ fan meet เนาะมันเป็นสเกลเกือบเกือบคอนเสิร์ตแล้วเราก็ต้อง ให้เกียรติ choreograph นิดนึงเขาก็คัดเต้นมาแล้วก็มีเวลาซุ่มซ้อมก็ ซ้อมให้มันตรงจังหวะบ้าง
ใช้เวลากับการจำสกายกล้ามเนื้อจำได้
จริงๆอ่ะแค่แบบ repeat ทำซ้ำๆแต่ว่ามันก็ จำไปเป็นแบบ muscle memory อะ ใช้เวลาประมาณนึงเพราะว่าเราก็ใหม่เนาะกับการเต้นกับการ perform
อย่างคนก็มี
ยากขึ้น
เราจะเราอะไรยากขึ้นในในในเรื่องของการเล่นโซเชียล
ยากไหม ก็ยากนะครับ ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับแค่เราเราต้องหาจุดที่มันแบบว่า get along ด้วยกันได้ connect แพลตฟอร์มด้วยกันได้ครับมันพอมันจับจุดได้แล้วมันจะไปต่อได้
ก็จะปรึกษามีที่ปรึกษาไหมในการทำ
ไม่ปรึกษาใครเลยเพราะว่าเพื่อนๆแต่ละคนก็คือเป็น ชาวแบบ anti social หมดเลย
แต่เด็กแต่เด็กตึกจริงเพื่อนเพื่อนเรานี่คือเก่งเรื่องโซเชียลกันมากเลยนะ
เพื่อนผมในตึก
รู้สึกอ่ะ
ตึกในตึกก็มีอยู่ไม่กี่คนเองอะ
อ่าแล้วเป็นไงบ้างตอนนี้กลับมาทำงานที่น้องๆรุ่นน้องๆเด็กๆหรือว่า
ครับ ก็ happy ดีนะครับเป็นเอ่อตึกที่มีกิจกรรม ไม่หยุดแม้แต่วันเดียวเลยใช่ก็จะมีวันมาเรื่อยๆครับก็ รู้สึกสนุกดีครับก็เป็นเอ่อ ประสบการณ์ใหม่ๆที่ไม่เหมือนกับที่ผ่านมาแน่นอนแล้วก็เชื่อว่าในอนาคตก็คงมี feat อะไรออกมาให้ทุกคนได้
โอเคขอบคุณครับพี่ไอ
อ่าฟังมาก
ครับ